โอ้โหอันนี้เยอะ ใส่ต่างหาก อู้
สวยเลยค่ะ ไซส์สวยมาก <laughs> นี่ค่ะโหแน่นเลย
โอ้ย อื้อหือ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆนะทุกท่านค่ะ วันนี้จะพามากู้กระบอกปลาซิวนะคะ มาค่ะ มาลุ้นกระบอกแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ไปดูกระบอกต่อไปค่ะ นี่ค่ะ กระบอกที่สองแล้วนะคะ ดูค่ะ มาเทกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ดูค่ะ นี่ ไปต่อค่ะ
โอ้โหอันนี้สุดยอดเลย
<laughs> นี่ค่ะ นี่ได้เยอะ นี่ค่ะ ป้าไป นี่ค่ะ
โอ้โหตัวนี้
<laughs> ตัวใหญ่ๆ
เกือบเท่าหัวแม่ตีน
<laughs> นี่ค่ะ
โอ้โหนี่เยอะ ใส่ต่างหาก อู้
สวยเลยค่ะ ไซส์สวยมาก
โดนอันนี้ทีเดียวเป็นมือเลยอ่ะ เยอะ โอ้อันนี้แหละตัวขาวเลย โอ้โห มันหมานและเฮงเฮงอ่ะ โอ้โหบานเลยอันนี้ อันนี้แหละทำเหมือนจะดีพอขมดมั้งตั้งแต่กู้มา
<laughs> นี่ค่ะโหแน่นเลย <laughs>
โอ้ย อือหือ อืม
เดี๋ยวขอเทก่อนนะคะ
โอ้โดนอย่างนี้สัก สิบลูกเนี่ยมีครึ่งถุงอ้วนให้นะ
วันนี้ไม่เดียวเองค่ะ
ถือว่าเยอะอยู่นะตัวโต ครับก็ได้มาเท่านี้แล้วนะครับ เป็นกิโลแล้วโน่นไปดู ด้านหลังเขากำลังกู้อยู่ มีเยอะเปล่า วู้ตัวใหญ่ๆด้วย
นี่
<laughs> สุดยอดครับ ดูเลย อ่ะ เดี๋ยวก็เทก่อน ก็ขวดที่เอามาวันนี้นะครับ ก็เอามากันทั้งหมดสิบขวด ก็ ให้เป็นคลิปของแม่บ้านเขานะครับ ไปเดี๋ยวเรายังเหลืออีกสองขวดไปดูกันครับ
นี่ค่ะ
เป็นกิโลแล้วเนี่ย สุดยอดเลยไป
มาค่ะ มาลุ้นกระบอกนี้กัน นี่ค่ะ
โอ้เต็ม
สวยงามค่ะ ขอเทก่อนนะคะ
อยู่ในนั้นอีกตวง
นี่ค่ะ ดูกระบอกนี้หน่อย นี่ค่ะ <laughs> เยอะเลยค่ะ ไซส์ใหญ่ด้วย เดี๋ยวขอเทกันนะคะ นี่ค่ะ นี่สรุปกันเลยนะคะว่าวันนี้ดัก ปลาซิวสิบขวดได้ประมาณนี้ค่ะโหกิโลกว่าเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ